สวัสดีครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ชาวเลโฮมสเตย์ครับมาเที่ยวกันที่ปากพนังบ้านเราครับ อันนี้จะเป็นโซนที่เราสั่งอาหารไปแล้วก็ไปหาที่นั่งด้านในนะครับอันนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์ที่ว่าลูกค้าจะมาพัก ผ่อนแบบค้างคืนนะครับเขาก็จะมีให้เหมือนกัน นี่เป็นน้ำที่เขาแถมกับพิซซ่านะครับเดี๋ยวเราก็สั่งเสร็จแล้วก็ เราเดินไปข้างในแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปเสิร์ฟด้านใน เดินไกลพอสมควร อันนี้ก็จะเป็นห้องอยู่ระหว่างทางเดินที่เราจะเดินเข้าไป ด้านในสุดนะครับด้านในสุดก็จะเป็น คลองปากพนัง ที่ว่าติดทะเลนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราให้นั่ง เป็นตู้กระจก นี่พิซซ่า159ครับแถมน้ำ1แก้ว นี่แถมแก้วนี้ เป็นหน้าทะเล น่ากินมาก พิซซ่าเขาอร่อย นี่ ชีสยืดๆเลย พิซซ่า159ครับ โคตรใหญ่แถมน้ำ1แก้ว
อันนี้ แพง เขากำลังยังงงกับราคา
รสชาติอร่อยมากครับ รสชาติ อารมณ์เหมือนเราสั่ง ของแบรนด์ แต่อันนี้กินในราคาที่ ถูกมากครับ ยังตกใจอยู่ ใหญ่มาก
มีสลัดมากินไหมกี่ชิ้นนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชิ้น
ก็หลังจากที่เราอิ่มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปด้านหลังกันนะครับ เพราะว่าเขาจะมี เรือให้เราถ่ายรูปแล้วก็มีหอคอยให้เราขึ้นไปดูวิวด้านบนด้วยนะครับ ก็รอบๆนี้ก็จะเป็น ที่นั่งที่เราสามารถมานั่งแล้วก็สั่งอาหารทานได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราสั่งจากด้านหน้าแล้วก็มานั่งด้านหลังได้ แล้วก็เดี๋ยวพนักงานเสิร์ฟเขาจะมาเสิร์ฟด้านหลังเองครับ อันนี้ก็จะเป็นหอคอยที่เราจะขึ้นไปครับ ต่อบันไดก็ค่อนข้างลำบากอยู่นิดนึง ก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเรือนะครับ เราสามารถไปถ่ายรูปได้ ก็ตรงนี้จะเป็นสุดทางเดินของร้านแล้วนะครับ ก็จะมีที่นั่งให้สอง ข้างทางนะครับ ก็จะมีทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ วิวริมน้ำนะครับ เฮือทางขึ้นลำบากจังครับ งานขึ้นมาแต่งานมากขึ้นมา เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบน ไปกัน โอ้ อันนี้เป็นวิวข้างบนครับ น่าจะสูงที่สุดของในร้านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปถ่าย รูปตรงหัวเรือตรงนั้นได้เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของร้านเขาเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็จะมี2ที่นั่ง อันนี้เป็นวิวที่ สวยเหมือนกันนะครับมาเยือนบนนี้ ก็เหมาะแก่การมาพักผ่อนแล้วก็เขามี โฮมสเตย์ให้ที่พักด้วย ก็ บันไดที่ขึ้นมาค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ ก็ผู้ชายก็น่าจะขึ้นได้แต่ถ้าผู้หญิงก็อาจจะต้องระวังหน่อย โอเคเดี๋ยวเราลงกันแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายภาพตรงหัวเรือกันครับ อันนี้ก็เป็นโซนเรือ ข้างในเขาก็เป็น นี่เป็นหลังเรือได้เดี๋ยวเราไปเดินตรง ไปที่หัวเรือ นี่เขามีให้ขับด้วย ออกทะเลกันไหมเหมือน ราชาโจรสลัด มันก็เป็นวิวที่หัวเรือครับ สวยเหมือนกัน ใครว่างๆก็สามารถแวะมาได้ครับ ที่ปากพนัง พิมพ์ค้นหาในเพจชาวเลโฮมสเตย์ครับก็ มีที่พักก็มีอาหารให้รับประทานแล้วก็มี เป็นโฮมสเตย์ครับ ราคาก็ไม่แพงเนาะอาหารก็อร่อยครับ อย่างพิซซ่าเมื่อกี้ก็100 กว่าบาทเองครับ เสียงเรือ โอ้นก ใต้รูปใต้รูป ก็ระหว่างทางที่เราจะเดินกลับ เดินไปก็จะมีเป็นวิวป่าโกงกางทั้งสองฝั่งนะ ก็มีให้เราถ่ายรูปแล้วก็มีที่พัก ไม่ใช่ที่พักเลยเป็นที่นั่งให้เรา รับประทานอาหาร วิวร่มรื่นดีครับ ยิ่งตอนเย็นนี่สบายมากแดดแบบเบาๆแล้วก็มีลมพัด ตรงนู้นก็ที่เราไปกันเมื่อกี้ก็จะเป็น เรือแล้วก็ฝั่งที่ให้นั่งฝั่งนู้นด้วย สบายมากวิวสวย ก็ใครที่สนใจจะมาเที่ยวก็พิมพ์ไปในเพจ Facebook เลยนะครับว่า ชาวเลโฮมสเตย์นะครับ ก็จะขึ้นแล้วก็ ไปสอบถามในเพจได้นะ ถ้าต้องการที่พักอะไรยังไงก็ ไปติดต่อ แต่ว่าถ้าต้องการมาเที่ยวหรือว่ามา ดื่มเครื่องดื่มมาพักผ่อนก็สามารถมาได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางอาสาพาเพลินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ